สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วนะคะในช่องของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่ารายละเอียดกับยอดโควิดในตอนนี้นะคะ และยอดผู้เสียชีวิตทั้งหมดทั่วอเมริกาเลยนะคะว่าเท่าไหร่ ยอดรวมตอนนี้นะคะ ที่ มีผู้ ติดเชื้อแล้วนะคะ 1,611,700
วันนี้เปิดภาคธุรกิจวันแรกนะคะ ดูเอานะคะ รถเยอะมาก มีแต่คนพากันออกบ้านมาทำงานนะคะ หลังจากอยู่บ้านมานาน ทุกร้านอาหารนะคะ วันนี้เปิด แล้วแต่ owner นะคะ จะให้นั่งกินในร้านก็ได้หรืออยาก take away อย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่ว่าร้านจะ ทำแบบไหนก็คือ ให้คุณสามารถเลือกได้เลย แต่ที่ร้านตอนนี้ที่ทำอยู่นะคะ คือ take to go อย่างเดียวนะคะ เพราะว่ายังไม่มีความปลอดภัยสำหรับลูกค้าที่เราจะให้เขานั่งทานในร้านได้นะคะ วันนี้จะพาเข้าในเมืองนะคะ ตัวเมืองฟีนิกซ์ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าชุมชนในตัวเมืองฟีนิกซ์ เป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาชมพร้อมๆกันเลยนะคะ ตอนนี้กำลัง ใกล้ใกล้เข้าฟีนิกซ์แล้วค่ะ อีกไม่นานนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าประชาชนผู้คนในฟีนิกซ์อยู่ยังไงนะคะ มีความ เตรียมพร้อม ว้าว ที่นี่นะคะจะมีเต็นท์รถให้เลือกมากมายเลยนะคะ เส้น Indian School นะคะ ใครสนใจรถมือสองนะคะ เชิญแวะมาได้นะคะ โชว์รูม Indian School ค่ะ รถเยอะมาก ดูสิคะ มีแต่รถนะคะ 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 ร้านรถ ร้านซ่อมรถ ร้านเปลี่ยนยาง มีทุกอย่างให้คุณเลือกเลยนะคะ แต่วันนี้เราจะมาธุระที่ insurance นะคะ เรามาต่อประกันรถยนต์ค่ะ เป็นไงคะ ผู้คนที่นี่เป็นไงคะ มีความพร้อมไหมคะ โอ้โห นั่งชิลในร้านแล้วนะคะ เมื่อกี้นะคะ ดูสิคะ เป็นไงคะ รถมีให้เลือกข้างมากมายเลยนะคะ กิจที่เจ๊งก็เยอะนะคะ ดูเอาเองค่ะ ร้านเหล้าร้านเบียร์นะคะ บรรยากาศ เป็นไงคะ ผู้คนที่ยืนรอรถเมล์ นั่งรอรถเมล์นะคะ ก็ไม่มีหน้ากากเช่นเคย ไปแล้วค่ะ เข้าเมืองต่อค่ะ เป็นไงคะ ผู้คนเดินกันชิลๆใช่ไหมคะ ในวันนี้นะคะ ความร้อนไม่ได้ช่วยอะไรนะคะ บอกไว้ก่อนเลยนะคะ โลกไม่ได้ตายหายไปจาก ความร้อนนะคะ โควิดยังอยู่นะคะ พร้อมที่จะอยู่กับคุณไปอีกนานเลยนะคะ ถึงสิ้นปีนะคะ เป็นไงคะ รถติดมากไหมคะ ดูสิคะ นี่นะคะ ภาคธุรกิจขนาดย่อยนะคะ ก็อาจจะมีผู้คนออกมาแต่โรงเรียนยังไม่เปิดนะคะ เพราะว่า ยังไม่มีความปลอดภัยให้กับเด็กนะคะ ก็จะมีผู้คนทั่วไปค่ะ ดูสิคะ เดินกันนะคะ อยู่ตามชุมชนนะคะ เป็นไงคะ คนขึ้นรถเมล์ลงรถเมล์ใช้บริการบนรถเมล์นะคะ ที่ลงรถมานะคะ ไม่มีใครสวมหน้ากากเลยสักคนนะคะ คือไม่มีความปลอดภัยในอาริโซนาในตอนนี้เลยนะคะ ผู้คนป่วยประมาณเท่าไหร่รู้ป่ะคะ 11,000 นะคะ อาจจะขึ้นไปเรื่อยๆเลยค่ะ รอดูหลังจากนี้1อาทิตย์นะคะ ส่วนคนที่ตายเหรอคะ 500 กว่าแล้วค่ะ แล้วคนที่หายกี่คนรู้ไหมคะ 6 คนค่ะ เป็นไปได้ไงคะ หายแค่6คน แล้วที่เหลือมันไปอยู่ไหนคะ คืออยากทราบมากมาตรการนี้นะคะ เดี๋ยวเรารอดูหลังจากนี้อีก1อาทิตย์นะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เป็นไงคะ รถติดมาก ภาคธุรกิจเปิดมาแล้วนะคะ ทุกร้านค่ะ นั่งกินข้างนอกก็ได้ นั่งในร้านก็ได้นะคะ คนเดินก็ยังมีเดินเยอะแยะเลยค่ะ เป็นไงคะ ทุกที่มีคนหมดค่ะ คนที่ เป็น home homeless เขาก็จะอยู่ตามป้ายรถเมล์นะคะ เขาก็ ไม่มีใครใส่นะ นี่นะคะ เขาก็จะเดินอยู่ตามนี้นะคะ บรรยากาศนะคะ สี่แยกเข้าตัวเมืองนะคะ เดี๋ยวเราจะดูนะคะ Home Homeless เขาอยู่ยังไงนะคะ เขาก็จะอยู่ที่ป้ายรถเมล์นะคะ ของเขาก็จะเยอะเหมือนกัน นี่นะคะ ที่เขาอยู่นะคะ มีรถมีข้าวของนะคะ ของเขานะคะ วันนี้ร้อนมากๆเลยค่ะ ดูเอาเองนะคะ ขนาดนั่งอยู่ในรถอะแทบจะตายแล้วตอนนี้ไงคะ ดูสิคะ คนเยอะมากเลย แถวนี้น่ากลัวค่ะ มีโบกด้วยค่ะ ที่เรากำลังจะเลี้ยวค่ะ มีซิตเลอร์ด้วยนะคะที่นี่ ดูสิคะ ตอนนี้เรากำลังเลี้ยวไปแล้วค่ะ ที่นี่นะคะ ร้าน ต่อ insurance นะคะ เป็นไงคะ เด็กๆ ผู้คนเยอะแยะมากมาย รถเยอะมากเลยนะคะ ดูกันเอาเองนะคะ วันนี้ โอ้โห รถเยอะไม่เท่าไหร่นะคะ ผู้คนที่รอรถเมล์ค่ะ ชิลๆมากเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ดูเอานะคะ ผู้คนที่ป้ายรถเมล์นะคะ เป็นไงคะ ให้ดูใกล้ๆเลยค่ะ รอขึ้นรถเมล์นะคะ ไม่มีใครสวมหน้ากากนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องของเรานะคะ ตอนนี้เราได้เปลี่ยนชื่อมาเป็น สุภกิจ on Tour USA นะคะ เพราะว่าชื่อช่องเราซ้ำกับคนอื่น หลายครั้งมากแล้วเราพยายามเปลี่ยน เพื่อให้ไม่ซ้ำนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่เราเปลี่ยนช่องบ่อย แต่วันนี้จะมาพูดให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องโควิดนะคะ ยอดโควิดตอนนี้นะคะ คนที่ป่วยนะคะ คือเยอะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ วันนี้มีหนังฉายนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูหนังนะคะ วันนี้ได้มีการฉายหนังนะคะ แต่รถก็จะน้อยลงกว่าทุกวันนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันพฤหัสบดีนะคะ หนังก็จะมีฉายนะคะ คนก็จะมาจอดรถดูหนังเยอะแยะนะคะ แต่ก็ไม่เยอะเหมือนวันแรก ๆ ที่เราถ่ายก็จะเริ่มบางลงเรื่อยๆนะคะ ผู้คน คือไม่เยอะเหมือนตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะบอกสาเหตุทำไมว่าคนถึงน้อยลงนะคะ มีการฉายหนังนะคะ บริเวณหน้าร้านที่เราได้เล่าให้ฟังเมื่อกี้นะคะ เราจะเก็บภาพคร่าวๆนะคะ มีพี่ตำรวจมาให้บริการนะคะ อยู่หน้าร้านเรา ก็จะมีลูกค้ามารับอาหารนะคะ นี่นะคะ ยอดตอนนี้ไม่ธรรมดานะคะ ทั่วประเทศนะคะ ยอดเจ็บยอดเสียชีวิตยอดตายนะคะ ตอนนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับยอดผู้เสียชีวิตทั้งหมดให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วนะคะ ในช่องของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่ารายละเอียดกับยอดโควิดในตอนนี้นะคะ และยอดผู้เสียชีวิตทั้งหมดทั่วอเมริกาเลยนะคะ ว่าเท่าไหร่ ยอดรวมตอนนี้นะคะ ที่มีผู้ติดเชื้อแล้วนะคะ 1,611,730 อัพนะคะ มีบวกอีกนะคะเพื่อนๆ บวกอีก 25,685 นะคะ ที่ยังไม่ได้รวมเข้าไปนะคะ คือบวก up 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 เรื่อยๆ สาเหตุมาจากอะไร จากที่คุณเปิดภาคบริการนะคะ เริ่มตั้งแต่วันจันทร์นะคะ ที่เริ่มมาก็คือ แล้วแต่แต่ละร้านที่เล่าให้ฟังว่าอยากให้ลูกค้ากินในร้านก็ได้ บางร้านที่เป็นคนไม่ซีเรียสอะไรร้านอย่างร้านก๋วยเตี๋ยวเฝออะไรพวกนี้นะคะ ให้ลูกค้านั่งทานในร้านได้แล้วนะคะ แต่ความปลอดภัยไม่มีนะคะ ตอนนี้ก็คือคุณจะแน่ใจไงว่าคุณไม่ป่วยที่คุณเข้ามานั่งกินอาหารข้างใน คุณจะแน่ใจได้ไงว่าคนก่อนหน้าคุณไม่ป่วยอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่มีความมั่นใจและเชื่อใจให้กันนะคะ โชคดีนะคะ ที่ทำงานอยู่ที่ร้าน แล้วตอนนี้คือที่ร้านเราก็คือยังให้แต่ to go นะคะ เรายังไม่ได้ปล่อยให้กินในร้านนะคะ ยอดตอนนี้ก็คือเยอะเยอะแยะมากมายนะคะ ที่ขึ้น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 เรื่อยๆ ร้านอาหารหลายร้านก็บางร้านก็ยังทำเหมือนเราอยู่ก็คือให้ to go อย่างเดียวเพราะไม่มีความมั่นใจ ถ้าพ่อครัวแม่ครัวติดเชื้อหรือคนในร้านเซิร์ฟเวอร์พนักงานทุกคนติดเชื้อ คือไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับร้านอีกก็คือเจ้าของเขาจะคิดในหลายแง่มุมนะคะ อย่างยอดผู้เสียชีวิตนะคะ ทั่วอเมริกาตอนนี้เลยนะคะ 95,242 คนนะคะ อัพอีกบวกเพิ่มอีกนะคะ plus เพิ่มอีกที่ยังไม่ได้ลงรวม ในยอดวันนี้นะคะ ยอดล่าสุดของวันนี้เลยนะคะ อีก122 คนนะคะ นี่ค่ะอันนี้คือ ยอดที่ผู้เสียชีวิตทั้งหมดนะคะคือมันเยอะมากมายมันเยอะกว่าวันที่เรารายงานให้ฟังวันแรกคือยอด จากล้านตอนนั้นล้านหนึ่งล้านหน่อยๆใช่ไหมตอนนี้ขึ้นมา600,000 กว่าแล้วค่ะคือมันต่างกันมาก เราอยากให้ทุกคนดูแลตัวเอง protect ตัวเองใส่แมสเจลล้างมือล้างมือให้บ่อยๆอยากให้ทุกอย่างแบบโอเคขึ้นผ่านพ้นไปด้วยดีเพราะเราอยากกลับบ้านเหมือนกันแต่เรากลับบ้านไม่ได้นะคะเราก็ไม่รู้จะทำยังไง แล้วยอดหายอะคะเอามาเหวี่ยงกันกับยอดที่ผู้ติดเชื้อและผู้ตายใช่ไหมยอดหายอยู่ที่ราวๆ300,000 300,000นะคะ 9,667 นี่คือยอดหายนะคะ แล้วยอดรัฐที่เราอยู่นะคะที่ไม่ได้รวมกับทั่วประเทศนะคะนี่คือทั้งหมดที่เราเล่าให้ฟังนี่คือโดยรวมทั้งหมด ทั่วสหรัฐอเมริกานะคะยอดรวมนี้ <coughs> รัฐที่เราอยู่ในตอนนี้นะคะรัฐอาริโซนานะคะ ยอดผู้ติดเชื้อโดยรวมเท่าไหร่รู้ป่ะคะตอนนั้นที่เราเล่าให้ฟังมันไม่ได้เยอะขนาดนี้ตอนนี้ 15,348 นะคะ ยังไม่ได้บวกเพิ่มอีก413 คนนะคะยอดของวันนี้วันล่าสุด764 คนนะคะยอดผู้เสียชีวิตของอาริโซนานะคะ764 คนบวกเพิ่มอีก15 คนนะคะอีก15 ศพของวันนี้นะคะ ก็ เกือบเหยียบ800แล้วนะคะเพื่อนๆส่วนยอดหายอะคะมีแค่6คนค่ะตั้งแต่เริ่มติดโควิดมาก็คือคนหายแค่6คนเราก็ไม่เข้าใจที่เหลือเขาไปไหนเขาทำไมมีหายแค่6คน คือคนติดเพิ่มขึ้นแต่คนหายทำไมยัง6คนอยู่ของอาริโซนาเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะทุกคนตอนนี้ยืนอยู่บนความเสี่ยงนะคะกลับบ้านก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ ตั๋วเครื่องบินก็ไม่มีอยากจะกลับก็ไม่รู้จะทำยังไงคือ ชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้ายยิ่งตัวเราเองมีลูกน้อยอย่างนี้ใช่ไหมคะ การที่จะเอาลูกเดินทางตอนนี้คือเสี่ยงมากทุกอย่างคือเสี่ยงมาก ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับลูกเราถ้าเราเอาลูกเดินทางไปไม่รู้ความปลอดภัยที่สนามบิน จะมีเชื้อโควิดไหมเราจะไปติดเชื้อข้างหน้าไหมคนที่มาขึ้นเครื่องบินพร้อมเราป่วยมาไหม เราภาวนาอย่างเดียวว่าขอให้เราพ้นผ่านพ้นรอดพ้นไปได้ด้วยดีคือไม่ให้เจ็บไม่ให้ป่วยขอให้ พ้นจากวิกฤตนี้ไปได้อย่างเงี้ยค่ะคือ ไอ้เราก็เข้าใจแหละตอนเราเกิดมาเนาะไม่มีอะไรเลยไม่มีแม้กระทั่งเสื้อผ้าตัวเปล่าแล้วเปลือยร่อนจ้อนมาแต่พอตายเรายังมีไงคะเรายังมีภาระผูกพันมีความรักมีลูกมีสามี มีคนที่เรารักคนที่เรายังอยากดูแลอยู่เรายังอยากอยู่กับลูกอยู่เงี้ยค่ะเรายังไม่อยากตายคือมัน รู้ว่าถ้าเราตายก็เราก็ไปชีวิตเดียวใช่ไหมคะเพื่อนๆอันนี้ก็เข้าใจอยากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะดูแล save ตัวเองทำทุกอย่างเพื่อ ให้เราอยู่รอดไปด้วยพร้อมกันนะคะสำหรับคนที่อยู่อเมริกาในตอนนี้นะคะ คือทำยังไงให้เรารอดพ้นจากไวรัส ได้เราจะแก้ปัญหายังไงเวลาลูกค้ามาเรารักษา ความสะอาดของเราในแต่ละวันยังไงเพื่อให้เราปลอดภัยนะคะ เราฟังข่าวเราก็หดหู่เราก็ไม่อยากจะเล่าให้ฟังแต่มันก็อดไม่ได้ที่จะต้องมาเล่าให้เพื่อนฟังนะคะเพราะว่า มันเยอะขึ้นเรื่อยๆมันแบบจะ2 ล้านแล้วค่ะมัน ไต่ไปเรื่อยๆคิดว่าเดือนหน้าน่าจะถึง2 ล้านนะคะและคิดว่า น่าจะมีคนเสียชีวิตมากกว่านี้ค่ะแบบคงจะแบบแต่โชคดีที่รัฐที่เราอยู่มันเป็น เมืองร้อนมันเป็นทะเลทราย มันมีที่ที่ไว้ศพพวกคุณเยอะโอเคเข้าใจคุณเสียชีวิตอาจจะหาที่ฝังศพง่ายเพราะมันเป็นทะเลทรายมันเป็นป่าเป็นเขาเยอะ มันก็หลายๆอย่างบางทีเราก็ไม่อยากคิดตรงจุดนั้นนี่ค่ะแต่1,000,000%เลยถ้าคุณติดเชื้อคุณเสียชีวิตอยู่นี่คุณไม่ได้กลับบ้านอยู่แล้ว แม้แต่กระดูกคุณก็ยังไม่ได้เอาไปเผานะคะคุณก็จะไม่เหลืออะไรเลยแม้กระทั่งชีวิตนะคะ ก็วันนี้เราก็ถ่ายให้ดูคร่าวๆนะคะเพราะว่ามีโรงหนังอยู่ข้างหลังเรานะคะ เขามาฉายหนังเนี่ยค่ะที่เราให้ดูนะคะเพราะข้างหลังเราตรงด้านนู้นนะคะ ยังฉายหนังอยู่ฉายมาตั้งแต่ต้นเดือนแล้วจนตอนนี้นะคะเราก็ไม่เข้าใจทำไมยังฉายอยู่ ก็มีคนมาดูแต่วันนี้ไม่ใช่วันศุกร์คิดว่าพรุ่งนี้วันศุกร์ น่าจะมีคนเยอะกว่านี้นะคะเดี๋ยวถ้ายังไงพรุ่งนี้จะถ่ายให้ดูอีกรอบนึงนะคะวันศุกร์ถ้ามีเวลานะคะเพราะว่าวันศุกร์ปกติก็จะยุ่งมาก แต่ก็ คือไม่อยากให้มาดูหนังอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าทุกคน for all ต้องการแบบให้เปิดเมืองเปิดทุกอย่างไม่ใส่หน้ากากไม่ดูแลตัวเองนะคะเพื่อนๆถ้าไงคลิปนี้ที่เราคุยกับเพื่อนๆมาก็ขอฝาก ให้เพื่อนๆคิดแง่คิดนะคะว่าที่เราอยู่ตอนนี้เราเสี่ยงชีวิตขนาดไหนนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปดีๆที่เราทำเราให้ดูเราให้รู้เกี่ยวกับพฤติกรรมของคนที่ทำในตอนนี้นะคะถ้าชอบนะคะก็ฝากให้เพื่อนๆติดตามเรานะคะเราจะได้ไม่พลาดกับเรื่องที่เราจะมาเล่ามาบอกมาแชร์ให้ทุกคนรู้นะคะก็ขอบคุณมากเลยนะคะขอฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะขอบคุณค่ะเจอ